ฝ่ายสงฆ์นะครับ
เหรียญพระพุทธเจ้าน้อยเนื้อทองแดงยุคทองพ่นทรายค่ะบูชาองค์ละสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะอนุโมทนาบุญนะคะท่านที่ได้รับ
สมเด็จพุทธาจารย์ วัดสะเกศ เจ้าพระคุณสมเด็จเกี่ยวอุปเสโน ประธานที่ปรึกษาโครงการฝ่ายฆราวาส
ปัจจัยทองนะคะ
ดรสุเมธตันติเวชกุล
รายได้ทั้งหมดบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติพระพุทธเจ้าค่ะ
ประธานคณะกรรมการดำเนินงานโครงการคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
เชิญนะคะมีอยู่จำนวนไม่มากนะคะ
เราเป็นคนไทย นะครับ
มาถึงก่อนบูชาได้ก่อนที่นี่เลยนะคะ
ร่วมใจกันทำเพื่อถวายในหลวงและพระราชินี สิ่งสำคัญที่สุดคือถวายเป็น พุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ธรรมมาถึงเป็นเวลา สองพันหกร้อย กว่าปีสั่งสอนมนุษย์มา พระพุทธองค์คงตรัสว่าการสาดน้ำล้างภาชนะลงไปในบ่อน้ำคลำด้วยเจตนาที่จะให้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในที่เหล่านั้นได้รับความสุข ก็ยังมีอานิสงส์ไม่น้อย เราทำให้สัตว์ที่อยู่ในน้ำคำนะครับ เราล้างภาชนะและสาดน้ำลงไปสัตว์ในน้ำคำได้น้ำใหม่มีความสุขขึ้นมาก็มีอานิสงส์ เปรียบไม่ได้เลยนะครับกับการบูชาแผ่นทอง เก้าสิบเก้า บาท ที่จะทำให้เกิดการ
เหรียญพระพุทธเจ้าน้อยนะคะที่ท่านบูชานี้นะคะได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกห้าสิบครั้งนะคะฉลองสมโภชที่วัดสะเกศแล้วนะคะ
สร้างวิหารทานให้กับตนเอง โดยการบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้านะครับ วิหารทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่พระองค์
บูชาได้นะคะ